สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาพี่ๆมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆไปดูนะคะ ตรงที่เราจะเอาวัวไปผูกนะคะ คือพ่อเขาไล่วัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูนะคะว่า อ่า คุณพ่อไล่วัวไปถึงไหนแล้วนะคะ หลังฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ น้องวัวของเราก็จะมีสถานที่ออกกำลังกายนะคะ ยืดเส้นยืดสายมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปดูกันเลยนะคะ อันนี้เราจะผูกไว้ที่นานะคะ เราจะเอาวัวไปผูกไว้ที่นา เนาะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปชมกันเลย นี่ตอนนี้เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ขี่ตามคุณพ่อมาทีหลังนะคะ มาทันแล้วนะคะทุกคน อันนี้วัวของเรานะคะ เราก็จะเอาเขาไป อ่า ไปผูกที่นานะคะ การผูกของเราก็คือจะปล่อยเลี้ยงแบบเลี้ยงปล่อยเป็น อ่า เป็นฟาร์มไปเลยนะคะ ก็คือให้เขาแบบไม่ต้องผูกเขานะคะ ก็คือปล่อยให้เขาแบบกินตามอิสระ นะคะ ที่เราต้องไล่ไปไกลนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเป็นนาใกล้ๆหมู่บ้านเขาก็จะมีการปลูกผักปลูกพริก ปลูก อ่า พืชผักต่างๆหลังฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้รบกวน อ่า พืชผักของชาวบ้าน เราก็จะไล่ไปผูกไกลๆเลยนะคะ เราจะเอาไป เลี้ยงตรงไกลหมู่บ้านนิดนึงนะคะ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ เจ็ดถึงแปด โลนะคะ ทุกคน นี่พาพี่ๆมาชมนะคะ วันนี้ อันนี้เจ้าชาโลเล่นะคะ วัวชาโลเล่ของเรา นี่นะคะ ก็ค่อนข้างจะเดินออกกำลังกายมาไกลนิดนึง นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขากินแบบนี้กันเลยค่ะทุกคน วันนี้มาแบบสั้นๆนะคะ ลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ